ไปแล้ว
เรื่องเด้อดิโล โอ้ย
โอ้ย
เออ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อ่า
พบพ้อกันอีกแล้วครับส่องภูไท
มิสเตอร
History
ี่
บ่าวนนท์บ่าวนุมาพบพ้อคือเก่าคือเดิม อ่ามาวันนี้ก็โอ้ มาทงท่าท่าได้
เอาเจ้าไปถือไปเรือมานี่บ่าวนนท์
กระเซอ
เอาวัดกันเถอะ
มาแต่ซ้อนโกะซ้อนนิ้วเออ
บ่ เอา กระเซอร์เนี่ยเพื่อจะไปรู้เรื่องน้ำคำศัพท์ภาษา
โอ้ภาษาภูไทฮะเออ
ผู้ไทยกระต่างเฮานี่บางอันมันฟังไม่รู้เรื่องเลยมันนี้ก็เลยมีความคิดความอ่านมามาทงมาให้มาน่าเลยเรียกว่าภาษาผู้ไทยนี่
เออ เออ
ว่าสู่ฟังเพราะว่านาโบเล่บ่
นักบุรีอยู่ไออยู่อำเภอป่าปะบอดรับโดกนะไอพอดพันบ่เพิ่นเราภาษาภูไทโอ้ยว่าผู้ไทยจ้อยๆเด่น
เออว่าเราจะจอย
คนก็งามมันก็เว้ากันเลยโอ้ยอ้าวโหย โพดว่าเล่าเว้าโมนเว้าหน้า
แม่น มาเว้าอันภาษาผู้ไทยคืออัน ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งโน่ว่าเฮาคือเว้าภาษาไปเรื่อยนี่
เออ
อันจัก คำสองคำสิบคำสามคำ
อ่าแม่ได้เนาะ
กันแล้วเออเอา
ไปไป
ไปเอาเอาเว้าแล้วก็มานั่งคุยกันจบเจอนะ
พื้นเทงซะก่อน พื้นเทงซะก่อน
อืม โจ้ยโอ้ย
โอ้ภาษาไทยมัน หลายคนก็มีหูจักเลยเนาะ
เออ
หลายคนมีหูจักหูนะ
เอาเว้าสัก สักคำมาบางโน้เอาอันท่านท่านเว้าภาษาไทยคอยสิเว้าอันนี้แปลเป็นไปกรุงเทพดูเออธรรมดา
โอ้เจ้า เจ้าเก่งภาคกลางเนาะไปกรุงเทพดุได้ได้อยู่กรุงเทพ
หน้าตาก็เบิ่งเบิ่งกันไหม
<laughs>
เอา
เอา เอาเคอเคอกระโตเฮ้านี่แหละเนาะ
เออนี่กระโตเนี่ยก็คือไปเลยแล้วกระโต
เออ อ่านกระโตไปเลย กระโตเดร่างกายเออ
ร่างกายเออร่างกายเออ
คนคนภาคกลางของเราร่างกายเนาะ เออเอากระโตแล้วก็ ไปโฮเด้สาโฮ เปิดบุงนุ่มโหมกฮะว้ายคือเริ่มมิงเมงมาละ
ศีรษะเออ
โอ้โอ้
ศีรษะ
ศีรษะเนี่ยเนาะ
เอาเบิ่งเบิ่งคนเป็นพรีเซนเตอร์บ่
อันนี้เดี๋ยวกระแตดิ
กระแต
ขมับ
กระแตครับ
กระแตขมับ
เออ
ภาษาภาคกลางว่าเลิกกระแต
ขมับมาแล้ว
ขมับบ่
เออพวกขมับ
ขมับโอ้แต่
เออขมับพระเจ้าเว้าคำข่อยแล้วเนาะมันแม่เมาเลยเจ้าอันนี้เออเอาเอาคักโน้เน้นเน้น
ข้างล่างเด้ข้างล่างเด้พี่เลือนี่งอนดนเด้เอิ้นมาเรื่องงอนดน
งอนโดน อันพวกเขาจ่างนะ
อืม งอนดน
ท้ายทอยเออท้าย
เออไทยทอย
ท้ายทอยเออท้ายทอยเอาเอาคำคักๆเน้นๆ
งอนดน โอ้หู หูดังกระโด่งนโมนเนาะเจ้าหูดังเด้ไปเลิฟหูดัง
ไม่แม่นเนี่ย
อืมหูดัง
จมูกเออจมูกเออ
<laughs> จมูก อันเตยเตยนี่เด้พี่เลืออันเตยเตยขี้ซบอันนี้ วะ
ขี้ซบเลยไหมเนี่ยอันจะไปเบ๊ไปส่งนะ
เออ เออขี้ ขี้ซบ ว้าวในเรื่องผักกลางขี้ซบ
ริมฝีปากเอ
โอ้ริมฝีปาก
อริมฝีปากอืม
ขี้ซบมีแม่นซบคนตายได้เนาะ
เออ
<laughs> คนละคนละซบ อันนี้เด้จะอันเมนๆนี่เด้พี่เลอ
โอ้
ขี้แฮนี่เขาเอิ้นมาเด้อภาษาภาคกลาง
โอ้รักเละอะไร
โอ้ ลักเล่
เออรักเละ
โอ้ มีแม่นลักขโมยเนาะลักแล้
เออ มี
ลักแล้
มี
ขี้ลักแล้
คนละเละนะ อืม
อันนั้นเด้อันแฮวเด้ แฮวฮะนะ
เรื่องเรื่องเรื่องย้อนกินปลาทูลายนะ
อืม เนอะ
ฟันเนอ
ฟัน
ฟันจากพอดี
ฟันคนละคนละอันเลยเนาะกับฟันไม้ฟันตอก
เออคนละฟัน คนละอย่างคนคนละฟัน
โอ้ฟันแล้วก็โย หาแนวแนวแน่แนวเบิ่งเสียก่อนได้เดี๋ยวนี้โอ้มันยันเว้ามีถืออะนะไปหอดปากกลางอันนี้เด้สะอัน ตุ้ยเด้สะตุ้ย
อันคุณนิคมนะ
เออ
โอ้ยโอ้
ตุ้ยโซ่ตุ้ยบ่นู่
อันคุณนิคมนะ
คือมีคนลายแท้แต่ตุ้ยเจ้า
โอ้ มิวมิวอันนี้มิวอันนมเออนม
ตุ้ย ตุ้ย นมโอ้นมหน้าอก
ตุ้ยตุ้ยได้ผมไม่น้องเอ้ยเขาเรียกว่าตุ้ยเออตุ้ย
ตุ้ยหน้าอก เออ
เอ้ย
โย อันนี้เด้สะบี้แข้งนี่เด้ขาโต้นนี่เด้
ขาต้นขาต้น
เออขาโต้นเนาะตัวนี้
ขาต้นนี่ ต้นขา
แบบไปเลย ต้นขา
เออต้นขานะพี่น้องต้นขาต้นขา
โอ้ ต้นขา
อืม
โอ้
เมื่อระบอ
เบิดระบบไปเลยนี่
เมื่อระบอ
ทางเตอร์เด้อันถอดเกิบบังนุถอดถอดกระบูเกิบบูดบังนุ
ฮะ
ถอดเกิบบูดบังนุ อืม
พี่เล็ก
มาตุ่มเพอะบ่อันนี้ได้ยินผู้ไทยว่าภาษาภาคกลางเออ
มาพุ่มเพอนี่
ภาคกลางว่าในเลอ
ตาตุ่ม
โอ้ตาตุ่ม
เออมาพุ่มเพอบางคนก็ว่ามาตุ่มข้องบ่
อืม บ่
เออตุ่มตุ่มข้อง
โอ้ภาษาภาคกลางว่าในนั้นเนาะ วางกลางนี่เด้สะมาอันนี้เด้สะ
มานะ
<laughs>
มาอันนั้นนะเออมามาเอาอันเว้าไอ
บ่
เรื่องใกล้โตเรื่องกระโตเลยผัดคำอื่นดิมีมีบ่คำอื่นแนวซับแนว
เออ โอ้เอา
ซับแนวหญ้าไปเลยมีมี
เอาคำอื่นอีเนาะมันยัง
เออเอาคำแดงคอยคอยสิเป็นคนแปลแปลเป็นภาษาไทยรู้เรื่องไง
เออ คอยเป็นผู้ไทยคอยแต่ว่าอ่ะ
เออ
เอาเอาแบบพวกสัตว์ใกล้เคียงเฮานี่ก็โยคือคือนี่อยู่แล่นไปแล่นมาบางหนึ่งนี่คอยเอาไปเอ็ดน้ำมันอยู่คิโก้เด้สะ
ชิโก ชิโก
เออจิโก้
ชิโกนี่นะ
จิโก้
จิ้งจก
มา มันไม่แม่นเลยจิโก้นะแล่นนะตาย
กับจิ้งจก
เออจริง
จิเหลนบอก
เออจริงเลย
โอ้ จิเหลนเนาะโอ้เดี๋ยวบอก
อ่ะ แล้วคน
เออ
คน
จิเหลนจิเหลนเลยจิเหลนโอ้
อ่ะ
คนแปลก็ดี
แนวเสือเบสเสือกลางเนี่ยขี้กระเดินดิ
ขี้กระเดิน
เออ
ว่าเป็นตะเสีย
เนี่ยขี้กระเดิน
ไส้เดือน
เออได้เดินขี้กระเดิน
ไส้เดือน เออ
โยขี้กระเดินแล้วก็ ขี้เคบเด้ขี้เคบมัน ตีนในลายฮะนะเวลาไปขุดกิโลแล้วมือแง่แล้ว
ไอ้ย่าไปผ่าตัดมาเนี่ยไปน้อง
<laughs> ขี้
ตะขาบเออตะขาบโอ้มันตอบได้ได้ก่อนกันดิ
ตะขาบโอ้ขี้เข็บนี่ตะขาบ เออ
เออ
จิโร่
จิโร่
จิโร่ดิ จิโร่อัน ไปคุดจิโร่คุดไปเลย
กะ จิโปมเออจิโปมจิโปม
แม่นโอ้ จิโปม
จิโปม
มีแม่นกินข้าวคำโปมเนาะ <laughs> ก็ละอันกับอันนั้นก็เลยจิโปมแล้วกับพี่เลยนอเดี๋ยวคอยคืดก่อนนั้นเดี๋ยวคืดก็
คนละโปมคนละโปม
ขี้คังคะ
ขี้กังขาว่าได้เป็นตะขี้ดีแท้
<laughs> มีแม่นมีแม่นกบเป็นตุ่มมีแม่นกบเป็นซิวได้
ไทยเทวีนะอุทีเทวายหรือเปล่า
เออ ขี้คังคะ
ข้าขี้กระตู
ขี้อะไร ขี้คังคะนะ
ไม่เรียกว่า ไม่เรียกว่าขี้กระตูไม่เรียกว่า เออ
คนภาคกลางกาแฟทำไม
ได้ยังไม่ ไม่เรียกว่า
คังคก
คางคกเออโอ้ยคอยกันลืมคอยกัน
<laughs> กี้คังคะ
เออ
โย
เอาครับต่อไปจัดบังลูก
สลือเซอร์เมื่อกี้นี้เกือบเทื่อตอดคอยแม่งอด อืม
มียนไม่ตำแหน่ง
แม่งอดอะนะ
กระเบา
โย <laughs> กระเบาน้อยมันมีแมง แมงงอด
กระเบา
เออ
แม่อยู่
แมงงอดมี
แม่อยู่
แมงป่องแมงป่องเล็ก
เออแม่ป้องเออแม่ป้อง โอ้ยบอกเขาท้องมันมากมีคืนนี้เลยเนาะเออเอาครับต่อไปแม่งกระบือ
โอ้ย แมงกระเบ้อดิ เออ
โอ้ แม่งกระบือ แม่งกระบือนะ
เออ
ผีเสื้อเออผีเสื้อโอ้ยเบื่อเออเตะเออได้ใครย้อยนะตื่นเต้นกับภาษา
แม่งกับเบอร์ เดี๋ยวเคิร์ดอีกก่อน ฮะ แม่งอันนั้นเดี๋ยวแม่งตอมขี้เดี๋ยวแม่งอ้นนะ
แม่งหมด
อืม
<laughs>
อย่ามาตอมแต่ขี้เลย
แม่งวัน
แม่งวัน
เออแม่งวัน
วันพี่เลอวันจันทร์หรือวันอังคาร
วันนะครับ
แม่งวันโอ้ภาค
เออคนละวันคนละวันคนละวัน
ภาคกลางนี่แม่งวันเนาะ
คนละวันแล้ว
แม่งวันแล้วก็
เอออะไรกันย้อยได้หมอภาษานี่
แม่งซาลามุ
แม่งโซลโม แม่งโซลโม
แม่งซาลามุ
แม่งโซลโม
เจ้าหูจักบ่แม่งซาลามุ
เป็นน้ำอยู่บ่ คนละโซลโม
แม่ง แม่งซาลามุ
แมงปอเออแมงปอได้บินยันบนเออแมงปอ
เออแม่ง แม่งคือเครื่องบินนะแม่งซาลามุ
เอาลูกแมงปอบังเนาะ
เออลูกแม่งปออันเนวเด้ซะลูกแม่งปอบ่เนวนี่ เนวฮะ
น้ำ เยอะหวานหวาน
เนว
น้ำหวานเยอะน้ำหวาน
เออ
มันคนละนิ้วเนาะ
น้องนี่ คนละนิ้วคนละนิ้วนะมีแม่เนวนั้น
เอ่อตัวอ่อนของแมลงปอเออตัวอ่อนของแมลงปอไหน
เออเนว ที่ ที่เขาไปซ้อนเมื่อกี้นี่เนาะ
เออลูกลูกมั่นลูกมัน
เนวเหรอ
เนี่ยแปลว่าลูกอ่อนด้วยตัวอ่อนของแมลงปอเออ
โอ้เนวโกะ
กู
เออ
เอามาทั้งตึกทั้งเอ้ยทั้งน้อง โก โอ้ยเจ้ากันจะพลาดพิงหมดเลยเนี่ย
เยอะ เยอะค่อยคึดพอเนาะโกะแล้ว
โกเนาะ ลูกออสเอ
โอ้ลูกออดเออ
อ
ไม่ได้